แค่นี้เองพี่น้อง ได้แล้ว เมนู อยากกินหัวหมูต้ม หัวหมูต้มจิ้มซีฟู้ดก็จัดแล้วนะคะ พออิ่มแล้วเราก็เอามาประยุกต์นะ ทำหมูพะโล้นะคะ ได้มีน้ำ อันนี้นะ นี่ ทุกอย่างเปื่อยแล้วลงตัวแล้วใช่ไหมชิมน้ำ แซ่บเวอร์ นะ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ออกหวานนิดๆ หมูพะโล้ก็ต้องหวานหวานจักหน่อย นะ มันจึงเรียกว่าหมูพะโล้นะ แค่นี้ก็นั่นแล้วเนี่ยแหลม ทำทีก็กินได้หลายวันนะคะ ต้มไข่ใส่พอไข่มันอมน้ำพะโล้แล้วโอ้ย มันอร่อยมากเลยนะไข่มันอมน้ำพะโล้เนี่ย เป็นไง